ครับผม มื้อนี้นะครับ กะมาเว้าเรื่องไฮโลนะครับผม กะมาเบิ่งนะครับผม แม่เหล็ก 2 เม็ดงานนะครับผม ลูกค้าบอกว่าเอาจานลายใดก็ได้นะครับผม แต่ผมแนะนำคือแม่นที่สุดนั่นก็คือจานลายแปดเซียนนะครับผม ลายแปดเซียน เพราะว่าเอาโตเซียนนะครับผมเป็นจุดวัดขอบเหล็กนะครับผม เป็นโตวัดตำแหน่งสายตานะครับผม บางคนนะครับอยากได้ลายมังกร อยากได้จานขาว จานลายดอกบัวนะครับ ถามว่าเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้ครับผม แต่ว่าความแม่นก็สิน้อยลงนะครับผม เพราะว่าเฮาบ่เห็นขอบแม่เหล็กนะครับ ว่าเฮาสิเบิ่งบ่ออกนะครับ ที่แรกนะครับมีเส้นไปนะครับผม กะสิพอเขย่าได้นะครับผม ถ้าโดนไปนะครับ เส้นลบเส้นหยังนะครับผม จำบ่ได้นะครับ สิมีแต่คำว่ากะนะครับ ความแม่นสิบ่มีนะครับ แต่ว่าถ้าตัวนี้นะครับผม ระหว่างโตเซียนนะครับผม มีแม่เหล็กนะครับ สิมีความกว้าง ความถี่ ความห่างนะครับผม ค่อนข้างที่สิชัดเจนนะครับผม เพราะว่าเฮานะครับได้วัด ได้เฮ็ดโครงสร้างไว้แล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นจานที่บ่มีลายนะครับ บ่แม่นนะครับผม เฮ็ดบ่แม่นนะครับผม มาลองเบิ่งครับ วงเดือนนะครับผม ชมครับ ขนาดแม่เหล็กก็ยังแตกนะครับผม ขนาดแม่เหล็กมีทางเดินแท้ๆ นะครับผม อันนี้เป็นแม่เหล็ก 2 เม็ดงานนะครับผม แล้วนับประสาหยังกับโซดานะครับ โซดาบ่รับประกันนะครับผม เพราะว่าโซดาบ่มีแม่เหล็กนะครับผม โซดาไม่มีทางเดินนะครับ เฮาสิไปเหมือคู่บ่ได้เด้ แต่ว่าไฮโลแม่เหล็กนะครับ เหมือคู่เหมือตองได้นะครับผม ชมครับ คู่ 2 100% นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ฮู้ก่อนเขย่านะครับ ฮู้ก่อนขึ้นนะครับผม ฮู้ก่อนขึ้นนะครับ สามารถบังคับได้ สามารถอ่านใจได้ กินได้บ่ได้อีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้คือสั่งได้นะครับผม ผมจะยกเป็นคู่เอี่ยว คู่เอี่ยวครับผม สั่งได้นะครับผม ดังใจนะครับ สมัยก่อนนะครับผม กับถ้าเป็นวงเดือนนะครับ หรือว่าจานแปดทิศ จานสี่ทิศนะครับผม ก็สิเป็นจานหนัก จานหนานะครับผม หนักนะครับผม ยกเหล็กจนกล้ามขึ้นนะครับ ชมครับ พื้นหกครับผม พื้นได้ทุกโตนะครับผม ถ้าจะยกนะครับผม แต่ว่าต้องหัดเด้ บ่แม่นว่าบ่หัดนะครับผม จับลูกยกขึ้นปั๊บ เซ็ต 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 หมุนนะครับผม ถ้างงแล้วจะหยุดหมุนนะครับ เสร็จแล้วครับผม ตำแหน่งนี้ครับ ยกเป็นคู่สาม สามแตกนะครับ นี่วัดดวงนะครับผม ขึ้นคู่เอี่ยวยกเป็นคู่สามใหม่นะครับผม อันนี้แม่เหล็กก็ยังหลุดได้แตกได้คือกันนะครับผม แล้วถามว่าลูกค้าบอกว่าถ้าเขาจำขั้วได้นะครับผม ตายอย่างเดียว ตายบ่ได้หรอกครับผม ขนาดเขาจับมือสั่นแท้ๆ มันยังสิบ่เป็นเลยนะครับผม ขนาดมาลองอยู่ร้านนะครับ จับมือสั่นนะครับ หัดให้แท้ๆ ก็ยังบ่เป็น เราคนที่ไปรอแทงนะครับผม ก็บ่แม่นว่าสิฮู้ลึกหรือว่าสิแตกฉานปานนั้นนะครับ อย่างน้อยก็ฮู้จักแค่ทิศทางนะครับผม แต่ว่าบ่ได้เข้าแทงเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับผม ก็คือคนเขย่านะครับ เป็นคนออกข้อสอบนะครับผม 10 ตานะครับผม ถ้าเขาแทงถืกเจ็ดตาก็ หรือว่าเขาแทงถืก 10 ตาก็ถือว่าแม่น ถือว่าเดาถืกมากๆ นะครับ ถือว่าเก่งมากครับ 10 ตาหลังก็บ่ถืกอีกนะครับผม เขาเป็นคนออกข้อสอบ เขาเป็นคนตอบคำถามนะครับผม เนาะ กะมาบอกให้ฟังครับ อันกะทดลองไปนำนะครับผม ลูกค้าอยากได้ 2 เม็ดนะครับผม เห็นเนาะ นี่เนาะ ชมครับ 53 นะครับ ขนาดยกเหล็กก็ยัง บัดนี้คู่ 4 100% นะครับผม คู่ 4 ครับผม เสร็จแล้วครับผม คู่ 5 100% นะครับ ถอยลงมาครับผม คู่ 5 เสร็จแล้วครับ พื้น 2 100% คู่ 5 ไหมครับผม ชมครับ คู่ 2 100% นะครับ อันนี้เป็น กระถามว่าหลุดได้บ่ หลุดได้ครับผม แต่ว่าคันเฮาฟัดโซดานะครับ โซดาบ่มีทางเดินนะครับ โซดาไม่รับประกัน ไฮโลแม่เหล็กนะครับ 2 เม็ด 3 เม็ดนะครับ เหมือคู่เหมือตองนะครับผม นี่เนาะ คู่เอี่ยวนะครับผม เสร็จแล้วครับ ยกเป็นคู่ 3 นะครับผม ว่ายังหลุดเข้านะครับ จานนะครับผม ต้องไปขัดหน้าจานนะครับ เพื่อตัดคลื่นนะครับ เพื่อให้หน้าจานมันสากนะครับผม เพื่อว่าลูกนะครับกะสิบ่ได้ไหลบ่ได้หยังนะครับ ให้มันสากนะครับ เซียนเหล็กนะครับผม ต้องพกกระดาษทรายนะครับ ถ้าพวกติดตอติดชิ่งก็ต้องนะครับ ติดตอติดชิ่งก็พกไอ้กระดาษทิชชู่นะครับผม พวกรีโมทนะครับผมก็พกแป้ง พกแป้ง พกแม่เหล็กนะครับก็ว่ากันไปเนาะ สำหรับงานเหล็กก็ต้องขัดจานนะครับ เพื่อว่าลดแรง ลดคลื่นเหล็กมันหลายนะครับ บางที่ตั้งนะครับ หรือว่าถืกพัดลมกันก็ยึกยักได้นะครับผม บางคนเล่นบ่เป็นก็หลายอย่างนะครับผม เฮาก็ต้องหัดยกนำล่ะครับผม คู่เอี่ยว 100%